โอ้ย <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดียามมื้อแลงเจ้าสิไปไสเฮ้ย
สบายดีพี่น้องจะไปห้ามตู้เย็นเธอสาวจอยพี่น้อง
อันเมียชุเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เมียชุเพิ่นขึ้นบ้านใหม่มื้อเช้านี่เลยสิย้ายตู้เย็นออกมาเฮือนใหม่ ก็เลยสิไปหามซอยตู้เย็นอันตู้เย็นซอยเมียเพิ่นพี่น้อง
ห้ามซอยตู้เย็นพี่น้อง
<laughs> เว้าผิดเว้าถูก <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดคู่ๆคนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั้งหลายเนาะ คุณ เบาหลัดแล้วย่างไปก่อนล่ะ สิมาหามตู้เย็นซอยสาวจ่อย ก็สิมีหลายอย่างหลายแนวอยู่ที่ขนกันเนาะบ่แม่นแต่ตู้เย็นอย่างเดียว
มามานี่แล้วเอาลงพูดมา
ปาด จักคนนี่ตู้เย็นหน่วยหนึ่งนี่
นอนมานอนมา นอนมา
นอนนั่น เอาอีหยังออกตู้เย็นเบิดแล้วบ่เฮ้ย
เอาไปแล้วไปแล้ว
นอนมา
บ่แม่นมีขวดเบียร์แล้วบ่ระวังมันตกละงงละเงงลงมาเด้อ
จ้า
มันก็สิมืดๆเลยเนาะพี่น้อง ภาพมันสิบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิมืดแล้ว
มาหน่อยไหม โอ้
อีกอย่างโทรศัพท์มัน
มือนี้
ปะว่าก็
มือตัวนี้
กลางคืนมันก็บ่ค่อยโอเคเนาะ เอาเอา หามตู้เย็นซอยเมียซุเพิ่นพี่น้อง
สบายพี่น้องสบายดีพี่น้อง
มือบ่วะ
สบายด
คำแล้วก็ยังเลย
ี
สบายพี่น้องเอ้ย
มาซ้ำอยู่พี่น้องก็ช่วงใช้ที่ไปเขาพอ
หอหาพี่น้อง
จะมาเจอที่
ค่ำแล้วก็ยังได้มาซ้ำ
เออ
<laughs> บ่ซ้ำไผสิห้ามได้เนาะจ่อยแนวว่าบ่ซอยมันได้สิไปได้
ใช้มาเขาห่ออะไร
โอ้ ไปพี่น้อง ตามไปเบิดเท่านี้เฮ้ยมึงสิเอาไปนะฮะก็สิเอาไปติดตู้
เออบัดนี้มือกับเสืออีกคนอีกเฮ้ย มันยังดอกเสือมันบ้าอยู่
โอ้ ยัง
แล้วกูเลยจะมานอน
เอาไปติ่มลงนะเงินในอยู่หันน่ะเก็บไหม โอ้โหเก็บไหมเก็บไปนะ
นะ
นะกระเป๋านะเออเงินนะ
เอาไหม
เงินอีหยังกระเป๋าอีจ่อยติ
อืมไปเลย
มึงถีบมันเฮ็ดหยังเฮ้ยมันขาด
อ่า
ขาดขาดเลยนะ
โอ้
เออเป็นนี่แต่ว่าหน้าว่าสิป้าสิป้าจะพับบ่ให้มือแรก เดี๋ยวเสือกันมือแรก
ที่เพิ่นหามตู้เย็นต่อยกัน มื้อแลงคันมึงฝันดีตัวใดมึงบอกกูหน่อยเด้อเฮ้ย
เออสิบอกเฮ้ยสิบอกฝากรถ
ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องถ้า ถ้าถามนางว่านางสิฝันหยังมื้อแลงสิฝันดีหรือฝันร้ายหรือนางสิได้ผัวใหม่มื้อแลงก็ยังบ่ฮู้
และอันผู้ใดที่มามันมันเดิมประเดิมคนแรกนะ
ผู้ใดสิมาประเดิมคนแรกก็ท่ารอลุ้นพี่น้องเอ้ย
นะ
อาต้อย
<laughs> โอ้ยตาโดดขึ้นมาหุ่งแท้เด้ นางกับคนมาบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเอ้ย
แม่เฮ้ย รถไฟจะไปเต้นตู้วิรถไฟ
ลากแปดลากแปดได้
ลากแปดได้ ไปพี่น้องฮอดเฮือนใหม่นางแล้ว
แนวใดเท่าใดแบบนั้นไหล
เลยนะพี่น้อง
เอาอยู่ว่าตู้เย็น
ถ่ายโลดถ่ายซี่ไปนี่ถ่ายให้เอาของไปของกัน
ไปไกลปั๊บ ตั้งให้นี้
ฮะ
คือบอกเอาใช้ปลั๊กไฟมาลงในนี้
ไปพี่น้อง
อ่อยได้
สุเพิ่นจัดแจงสิเอาเมียนให้เมียสุเพิ่นหมองได้พี่น้อง
ใช้ที่ใช่ผมเนาะ
ได้
เออมองนี้ก็ได้มองนี้ก็ได้นี่
อะไร
นี่
ดู
ไป
บอลได้มีปลั๊กไพ่เอาบอลมีปลั๊กไพ่
อืม
นี่นี่เออเออทางหลังบ่อนอันนี้หมอจ่อยบอกนี่
เอาหมองนั่นเลยเฮ้ย
อืม
มึงออกมาแต่ห้องมึงก็สิได้โจกกินน้ำเย็นโลด
กานี่ยังไงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่ง เบิ่งห้องเขาจ่อยพี่น้องเลยว่าเพิ่นจะมาประเดิมคนแรกเพิ่นว่า
อยากฮู้
โอ้ล็อกเออ
ออกไป
เออหลอกแล้ว
ล็อกไว้
ไป
เครื่องเธอแต่คนมาเบิดแล้ว
ล็อกห้องไว้เขาก็ได้พี่น้อง
สร้างประเทศสร้างอะไร
อยากฮู้ได้เนาะไผสิได้ประเดิมคนแรกห้อง
อืม ตัวสาวไพ่เคยมานอนคนแรกของตัวน่ะ
ฮะ
มันลัดเลย
โอ้ หัวใจบ่ ได้อยากสบายดีแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ป๊า
โอ้ยจะเป็น
ด
สิบนิ้วกลางงามๆ
สาวงาม
โยคานำละวะก้มแต่หัวนะบ่
โยโยมันเป็นอย่างงี้ไงนะ
โอ้ย
อันนี้มันใช่หน่อย
ใช่เลยเฮ้ยเจ้าของเจ้าของเพื่อนใช่เลย
ห้ามตู้เย็นซอยนางก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไปแล้วพูดไปเรื่อยๆเลย
ยังอีก เป็นเสือเป็น
เออยังยังเสือบ่
อืมยังเสือยังหมอนยังผ้าห่มเธอ
เสื้อผมเฮ้ย
อืม
ให้เขาห้อง
แต่ว่ามื้อนี้มันมืดแล้วพี่น้องขึ้นเฮือนใหม่ยังสิค้นกลับไปอยู่อันเครื่อง
คือบ่เห็นแล้ว
อืม
ใส่นี่
แล้วคือ
สิไปเอาแต่เสือแต่หมอนมานอน
ไอ้คนโคราชก่อนสมมติมาก่อน
มึง คนตู้เย็นมาบัดคนเครื่องใส่กระซ้ำเมื่อพี่น้อง
อ่ะ ใบเอ็ดกินเอ็ดยูเซอร์สาบานนี่
ก็สิยังยังสิเฮ็ดอยู่พุ่นบ่จ๊ะเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ตัวยังสิเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
ใบเอ็ดกินเอ็ดยูเซอร์
บ่ต้องข้าวหน้าให้หนึ่งพูดอะไรยังกินอยู่พี่
แม่นเพราะว่าเฮือนครัวบ่ทันได้เนาะ
แต่เคยครูห้ามไปแล้วเด้อแม่
เฮือนโคยังมีแล้ว
ก็เลยฮุบมื้อหนึ่งอยู่พุ่นต่อพี่
อืม
นึ่งอยู่พุ่น
น้องไป
มากินอยู่พี่พี่น้อง
ที่อันนั้น เพราะว่าฮอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตแต่งตัวแบบนี้
แต่งตัวเซ็กซี่ดีพี่น้อง
บ่ได้เซ็กซี่มันฮอดพี่น้องเอ้ย
สวยมากวันนี้ป้าบาสวย
อัน เอาอันนี้เมื่อส่งแล้วก็สิค้นเสือมาให้นางนอนมื้อแลง
นางบ่มีเสื้อนอนเนาะ
แม่
ยะ ฮะ ห้องป้าห้องป้า
มันมืดแล้วพี่น้อง
มืดแล้วก็อาจจะ แสงบ่พอพี่น้อง
โทรศัพท์ก็ว่ากลางคืนมัน ภาพบ่ค่อยแจ้ง จ้อยมันก็ย่างขากูน่ะกว่าอู้จักนางไปใส่
กลางคืนนี้
เบิ่งดูพี่น้อง
ภาพบ่แจ้งพี่น้อง
ทำมา
นางย่านบ่ได้นอนแห้งนางฝ้าวมือเอาเสื้อ
หอ แกก็จะไปอยู่สนิติอยากอยากไปอยู่หาไม่หมู่ไปแล้วนะ
ลองชวนเขาเจ้าเบิ่ง
ตอนนั้นดาวากินเนี่ยไปหาร้านพัก ร้านมือแต่ว่า พาไปเที่ยวหานะ
จะไปเต้นอยู่ไสจ้อยบัดนี้
ฮะ
จะไปเต้นอยู่ไส
บ้านเฮ้ยบ้านนะครับได้บุญมาทำเลย
บ้านเก๋มาลากากีบ่
อืม
มื้อเช้านี่ก็สิบ่ได้ค้นซอยนางพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็มีงานผูกแขนอ้ายเฮาก็เลยบ่ได้ค้นอิหยังซอย
แม่น
แล้วแล้วเฮาก็ฟ้าวเมื่อยคือกัน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกอยู่เฮือนอ้ายน่ะเขาเจ้าเปิดเพลงหลายโพด
ให้ป้าวาขึ้นไปค้นเนาะพี่น้อง หรือบ่ได้ขึ้นบ่ให้สาวจ่อยเอามาไว้ในนี้บ่
ยืนให้เธอสิ เห็นว่าขึ้นไปก่อนก็อย่าถิ่มถ้วยลงมากวบหัวได้
เออมันเป็นยังไง
ขึ้นไปเบิ่งสาวจ่อยเอาเสื้อเอาหมอน
เบาบ่นักบ่
บ่นะเถอะ
เออ ถุงอัน ถุงทะเล อา
พร้อมจะเดินทางไปสู่บ้านใหม่พี่น้อง <laughs> ดูมาค้นซอยนะเอ้าตายตาย
ป๊าด ไปเต้นไปเต้นลายขาอ่อนสาวจ่อยนะ
พี่น้อง อืม
มากเฮือนกับบริยูได้เศร้าพี่น้องเอ้ยนั่งกับมาค้นเครื่องเฮือนเมื่อนอนเฮือนใหม่อีก
นั่นแหละ แมน
แม่น
แต่มันหักหักกับมันนั่งผีก็ได้
มานอนพี่อีกก็ได้เนาะ
แมน
บัดนี้นางมีเฮือนสองหลังพี่น้อง
อืม
นางนอนหุ่นนอนพี่ได้บัดนี้นะ
เรียบร้อยแล้ว
ถาปอนน้องเองลงสลุมเลย
ตู้เซฟพี่น้อง
ตู้เซฟเปิดเบิ่งด้วยมันมีหยังเฮ้ย
ตู้เซฟ
เสื้อผ้าเฮ้ย
ฉันว่า
ตู้เซฟ
อืมมันจะเสื้อผ้าแล้ว
ว่าวลู่ลาตู้เซฟเพราะว่าเสื้อผ้า
อืม
อันนี้ถุงอันอิหยัง ถุงทะเล
ผมผ้า
ถุงดาวเทียมอันนี้พี่น้อง
เฮ้ยไปแล้วจะมาเอา
พากันหามเลยพี่น้อง
เออเดียว
อืมสาวจ่อยเมา เพิ่นว่าตะกี้ว่าสิถือแล้ว
อุ้ยไร
เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อก็อย่า
อุ้ยเสียคนไป
เบาๆพี่น้อง เพิ่นเลย
ป้าจะมองพ่อเออถ้าเป็นคนขั้วอะไรเขาสิ
หอบ
ลุกมาเดียวนะ
มื้อใดเจ้าสิเฮ็ดเรือนครัวน่ะจ้อย
ถ้าเป็นเรื่องหกนะ
จ้อย
ฮะ
เรือนครัวเจ้าน่ะมื้อใดจั่งสิตั้ง
ไป
เรือนครัวเจ้าน่ะ
มือได้จังสิตั้ง
คือว่าเขานี่เขามามือมือ
อืมเฮ็ดแบบของข้อยบ่
มือ ฮะ
เฮ็ดแบบของข้อยบ่
บ่แล้วเช้าเราตั้งหกต้นสิเห็นแนว
หกต้น
อืม
นั้นเลย
เด้อหกต้นน้ำบ้าน น้ำบ้านต่างหากน้ำบ้าน
อืม
หก
อืมทำแล้วนะ
อืม
รู้สึกเป็นปกโล
เสาหน้าบ้านพร้อมเสาอันเรือนครัวพร้อมหกต้น
พี่น้อง
ไปส ไปสวิติ
มาค้นเครื่องซอยนางบ่ได้วางยังได
แม่
วางสามตัวเด็ด
วางโตเด็ด
อืม
สามตัวตรงตรง
ให้
ให้นางฟันพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
ลักษณะพันอะไรกันนะ
ให้นางฟันเอาเลขเลยมาค้นเสือคนหมอนซอยเพื่ออยากได้โตเด็ด
ข้อยเบิ่งนี่ว่าคือดามีได้อันได้ตัวเด็ดดอกเมื่อยนะนี่นะ
เป็นหยัง
หึนอนหลับแจ๊บดอกบ่ได้พันได้เปิดเอาเพิ่นเมื่อย
ถ้าฟันเอาซ้ำแจ้งมันจังอันนะ
เออ
มันจังหิ้ว
อืม
โอ้ย
ตู้เซฟมาแล้วฮะ
รู้ไปเมื่อไรเรียนเสือเด้อ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกลาง
โอ้ย หนักจังเลยมาไวๆเนี่ยฉันหนัก ตัดจะหาบซอยในตี
เอาแล้วว่าจังซั่นเนาะบาดเลย พัดให้ทั้งนั้นสายว่าตาย
แผงโพ
โอ้
ทางนั้นเป็น
ไอ้ตาย
ตู้เซฟเพิ่น บ่แม่นตู้เซฟเงินคำนะพี่น้องตู้เซฟเสื้อผ้า
จักนาทีเหรอถ่ายมาจะถึง โอ้เพื่อนใหม่น่ากะเซี่ยวเอ้าจักหน่อย
อ่า
อืม ฮอนฮอน
ต้องเปิดหน้าต่างให้ระบายรูปเขาเลย
มาฮอดนี้ก็เวลาพอเหมาะพอสมควรนะพี่น้องเฮาก็
ลาพี่น้อง
สิได้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
ค้นเสือให้นางแล้วนางบอกว่าล่าเลยพี่น้องว่าซะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาได้เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
สบายดี